ซุปตาร์ตัวท็อปเปิดสาเหตุออกจาก SM ทั้งที่อยู่มา สิบหก ปี ตั้งแต่เข้าวงการ ทำเอาแฟนคลับเคป๊อปตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว หลังมีรายงานข่าวว่า แทมิน shinee ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัด SM Entertainment หลังอยู่มานานกว่า สิบหก ปี แทมินซึ่งเดบิวต์ในฐานะสมาชิกของ shinee ในปี สองพันแปด ล่าสุดแทมินเปิดใจเกี่ยวกับข่าวที่ออกจาก SM โดยบอกว่าเขาคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว และได้ตัดสินใจออกจาก SM เขาบอกว่าได้พูดคุยเรื่องนี้อย่างดีกับสมาชิก shinee และการตัดสินใจครั้งนี้มีขึ้นโดยหวังว่าจะมีโอกาสมากขึ้นสำหรับเขาทั้งในฐานะสมาชิกกลุ่มและศิลปินเดี่ยว ในจดหมายของเขา เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าการเงียบเพื่อแฟนๆของเขาเป็นการไม่สุภาพ ดังนั้นเขาจึงพูดถึงปัญหานี้เป็นการส่วนตัว